เอาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ อยู่กับพื้น Lucky Block นั่นเองครับ ผมไปโหลดมา คนสร้างใครนะไม่รู้ ผมเพิ่งปรับซับไปเมื่อกี้เพราะว่าผมเพื่อนรอเพื่อน แต่ว่า เพื่อนไม่เข้า มันเข้าไม่ได้นั่นแหละ โอเค ขอทุบเลยนะ Creeper charge
สองตัวเลย
โอ้โห ขอไปนะครับ เขาเสกมาให้พอดีอะ ทำไมมันกวนจังวะ ขอบคุณนะ Creeper นี่น่าจะเป็น EP ที่ 1โอ้ Iron Golem ไม่เสียพื้นที่ไปส่วนหนึ่งแล้ว ขออภัยที่ไม่พูดอะไรมากไปหน่อยครับ อะไรเนี่ย
พอ
มาฆ่าความ ตีไม่ได้ อ๋อ ถ้าเกิดเราไม่ไปอยู่ใต้ตอนมันกระโดด ก็คงไม่เป็นไรล่ะ กูนี่ตกใจ กูไม่ไปหรอกดิเองดิโอนนั่นแหละ
ไอ้เติ้ลขึ้นดีเนาะ
บาย
นี่เนาะอันนี้ มาโซ่ทำไมอยู่
ก็มีตาย งั้นก็ ขอไปสำหรับการทับ Q&E นะ เธอไปกับ
ยาวกว่า
ทำไมโทรศัพท์กูจริงด้วยล่ะ กูขอซูมสามครั้ง
อ้า
ไม่
จุดจุด มึงตายให้หมดซะ กูขี้เกียจ
เอาไอ้คิว เอาคิว
เออ
การพัง
เข้าไป
ขออิ่มเลยเด้อเขา
ได้ละ
ไม่รู้ ทำไมมัน ของเยอะชิบหายเลย ไอ้หน้าเหอะ คิดป้า มึงฆ่ากูเถอะแบบนี้ ฆ่ากูเถอะ ขอตัดไปตอนที่กูตายอย่างสมใจเถอะไอ้สัตว์ น่าสนใจได้ ว้ามึงเนี่ย Creeper charge ขอล้างมึงเนี่ยระเบิด แม่มดเดวิสเหรอ เลย ต้องสลัดที่เย็ดมันแก่กะลาชิ ฆ่ากูในสัตว์เลย ฆ่ากูเปิดแบบนี้ถ้าเกิดมันเป็นเลย ของผมแทบจะเต็มตัวแล้วนะ ผมเจอแล้วของ ตายสมใจไหมอ่ะ
อ้าวทำไมมึงไม่เอาทอง
ลืมมาทอง ทองกูขุดได้ไหมล่ะ โอเค ผมจะทำสาระก่อนตายนะ แต่ว่าก็สนุกนะสาระก่อนตายเนี่ย ถ้าเกิดกูไปดีองดีเอ็นเนี่ยมีคนสนุกกันไหม กูตาย หลายครั้งแล้วนะที่มึงพัดของเฮียอะไรจากกู What the
ตาย
What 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 โอ้รอดครับ แต่กูคงต้องครับ Q&E เลย มึงตาย มึงตาย ได้ตัดเป็นทันที่ออกนะครับ แต่บังเอิญว่ากูคุบไปแล้ว น่าจะเปิดกล้องมานะ นายอีคิวสั่ง คน
มึงเคยติด
เอากูกดแบบนี้ตั้งนานก็ได้แล้วนี่
ปี
กูมีท็อตไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าเสกมาเรื่อยๆวัดกันเมียเลยกู แต่นิดเดียวกูจะฆ่ามึง งั้นก็ขุดใกล้ๆแบบนี้แม่ <gasps> ต้องรีบไปละ จะรีบออกไปเซ็ก damage เดี๋ยวนี้แหละ
นั่นดิ จุกมึงอาหารตาย
มึงตายไหนหน้าดาบเทพ ขอเดินไป <gasps> กี่ damage เนี่ย Oh my god ดูนี่สิ กูได้ดาบสุดซุปเปอร์ไซย่าแห่งความตายแล้ว
นั่นก็มาดูคนที่ดี
อย่าแม้แต่คิดเลยล่ะที่จะพลาดดาบ ว่ายเพชรพลอย แล้วก็เอาทำมาแทน พลัง ก็ซุปเปอร์เอา
What the fuck?
ยังแรกอะ
ก็เคยเบิ่งแล้วกัน
ไม่รู้
เพราะตอนนี้แหละ
ตายละ เออ อย่าพูดกับกูนักนะ
อ๋อ ก็ดี
ม้ากระดูกจะขึ้นขี่ไปไม่ได้เนี่ยนะ โคตรเสียดาย ตืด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  อะไรนะ ฟ้าผ่า ปานนี่
อาปัด
ผ่าบักคลิป โอเค เออ ดีนะ เพราะพลังเฮียนี่ ปกป้องกูได้ ดาบนี้จะแรงสักแค่ไหน แต่ก็
แรงใส่ตัวเองตายแล้ว
ว่าระดับเฮียนี่มันแปลกๆ อะไรเนี่ย ชัดหรือเปล่าเลยเนี่ย ไม่ได้เฮียอะไรเลยกู
ว้าว ตายสอง
ไอสัตว์ กูติดไฟตลอดเลย
เฮ้ย
เห็นอะไร
ตายด้วยนะ
ฆ่ากูเถอะ นี่มึงฆ่ากูเถอะไอสัตว์ บั๊กชัวร์ ท่านผู้ชมก็อยากเห็นกูตายแล้วสินะ ควร ตายหมดโลกไปใส่พวกโง่ ถ้าเกิดกูรับ Q&A ได้อีกคงดีนะ
ตายสวน
สัตว์ โคตรเทพเลยลูกพี่ ตายไปทั้งโลกแมว ไอสัตว์ ทรมานกูนักใช่ไหม งั้นก็ไม่ต้องอยู่แมว กระต่าย I am the killer กูสาห์ทำ Q&A แล้ว เหมือนเดินเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เราอยู่กับพี่สนอง
ขอบคุณนะสุดเกาะ แค่นี้ก็เต็มพอตัวละสินนะ ทีนี้ก็น่าจะโหดใช้เล่นอยู่นั่นเนี่ย ทำไมกูไม่ได้ข้อของดีด้วยเนี่ย สงสัยถ้าเกิด
ว้าวเหลือแต่กระดิ่งใครบอกให้มัน
แกะไฟลง What the fuck แล้วมึงกินลักกระบอกกู ชื่ออะไรนะกูขอเช็คกันหน่อย เราไปตั้งชื่อ อะไรนะ กูน่าจะไปเอานี่มา ว่ากี่นาทีแล้ว กี่นาที10 นาทีแล้วแต่เนี่ย เจอกัน ซิวเบิ่งเด้อ ดูนะ มันจะขอพร
ยัวเอนเดอร์วิทเคนทรู
อะไรวะ Ender Event ที่ทูอะไรวะเอาวิ
แม่ม้า
ใน Ender Pearl
ขออะไรจะได้500
Ender Pearl แวะมาจาก สร้างประตูมิติเป็นไหม อุตตะอุตตะตะ เกมเพื่อนนะ ขี้เกียจนะ เออกูไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม
เลือดอาบ
แบบ กูไม่อยากไปโลกเนเธอร์หรอกนะถึงไปก็ตาย เปล่าหรอกนะครับผม กูตายทุกตาย แล้วค่อยไปทำแอนิเมชันนี้ดู ขี้เกียจช่วงนี้ ขี้เกียจนะครับผม สร้างอะไรที่สวยงามเป็นนิดหน่อย
มีกาจู
ปีกาจูแคม กูจะไปทัน อะไร อะไร Diamond of the เอ่อ <gasps> เพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ย ของดีเหมือนกันนั่น ของดีเหมือนกันนั่นเนี่ย ตัวเอง จบคลิปนะ